สวัสดีครับ สวัสดีครับยามเช้าสวัสดีทุกท่านนะครับนะที่นะครับพี่น้องที่ลุกไปทำงานนะครับ ขอให้นะครับ ได้รับเงินรับทองกันทั่วหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับ วันนี้เราก็มีพระวัตถุมงคลนะครับหลวงปู่บุญมานะครับ เป็นรุ่นเจริญพรหันข้างครับนะฮะเจริญพรสามรวยครับนะนี่ฮะเจริญพรรวยรวยรวยครับหันข้างยิ้มนะครับ แล้วนี้ก็เรามามีมาแบ่งปันพี่น้องนะครับ ในราคาย่อมเยาครับสำหรับวันนี้นะครับ วันนี้เรามีมาแบ่งนะครับ องค์ละ 250 บาทนะครับนะฮะมี250 บาท มี 300ครับมี 400นะครับนะมีมาแบ่งปันพี่น้องแน่นอนครับสำหรับ EP นี้ใครไวใครได้นะครับ นะฮะผมบอกเลยครับ แล้ววันนี้ครับจะมี ทีเด็ดมาฝากนะครับใน EP กลางวันนี้นะครับนะผมบอกเลยว่าสุดแน่นอนนะครับนะสำหรับคนที่ติดตามพี่นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้พี่นะฮะเพื่อจะชมคลิปก่อนใครครับนะผมบอกเลยนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมรายการที่หนึ่งเลยครับ นี่พี่ฮะเป็นไงพี่สวยไหมนี่ครับผมบอกแล้วว่านะครับแต่ละรุ่นที่ผมคัดมาให้คือสวยแน่นอนนี่พี่นี่ รุ่นเจริญพรสามรวยครับหรือเรียกว่าเจริญพรรวยๆครับรายการนี้เป็นเนื้อสัตตะนะครับนะรายการนี้เนื้อสัตตะครับ ชุดนี้นะครับผมได้เป็นนำเลิกมาหมดเลยนะฮะเป็นรายการนำเลิกเลยนะครับ เป็นรายการนะฮะสวยๆแบบนี้พี่นะสำหรับคนที่ชอบคลาสสิกนะครับ พี่ดูหน้าปู่ครับ นี่ครับนี่ครับหลวงปู่ยิ้มนะนี่ฮะ ผมบอกเลยว่ารุ่นนี้ครับเป็นหนึ่งรุ่นสุดๆครับนะรายการนี้เป็นเนื้อสัตตะต่อ9รอบนะครับ นี่ฮะ รายการนี้เป็นเนื้อสัตตะต่อ9รอบพี่นะฮะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ฮะ นี่ครับพี่ เลข code number ครับนะฮะเลข code number ครับ38นะฮะ เลข code number 38ครับนี่ สวยครับนี่ รายการนี้ครับกับผมแบ่งปันพี่น้องเพียงแค่250 บาทเท่านั้นนะครับ แบ่งปันพี่น้องเพียงแค่250 บาทนะครับสำหรับชุดแรกนะครับ250 บาทยกคู่ผมคิดเพียงแค่400นะครับถ้าพี่ยกคู่ผมคิดเพียงแค่400นะฮะสำหรับชุด250 บาทนะครับยกคู่เพียงผมขอเพียงแค่400นะครับทุนผมมา100 150 160พี่นะครับผมขอแค่40 50 บาทนะครับนะฮะแล้วก็กับพระที่สวยมาแบ่งปันพี่น้องนะฮะสำหรับ EP นี้นะครับรับรองว่าท่วมแน่นอนนะครับ รายการนี้ครับ250 บาทนะพี่จ๋านะครับนายกคู่400นะครับนะ เรามาดูองค์ที่2กันครับนี่พี่ นี่ครับ องค์ที่2นะครับต่อโค้ดรอบนะครับนะเป็นรายการนำเลิกและพิเศษนะครับ ผมคัดมาให้ นี่ฮะ เลข code number 16ครับนะเลข code number 16ครับเนื้ออัลปาก้าขัดเงาครับนี่ฮะ ตอกรอบนะครับนี่พี่ นะครับ สวยนะพี่นะครับ ผมก็คัดมาให้พี่น้องนะครับรายการนี้นะครับ เป็นตอกโค้ดวัดนะฮะตอกโค้ดวัดพี่เนี่ย ตอกโค้ดวัดรอบนี่ฮะนี่ล้อมเนี่ยล้อมรอบเลย นี่ฮะ 9รอบอะนะฮะ9รอบปิดแล้วต้องคด9รวยนี่ฮะ นะรายการนี้นะฮะก็แบ่งปันพี่น้องนะครับองค์ละ250 บาทนะครับ ยกคู่400นะครับตามที่ผมแจ้งเลยนะครับนะมีมาแบ่งปันมัน 6-7 องค์ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูองค์ต่อไปกันเลยครับองค์ที่3องค์ที่3ก็นี่เป็นตัวทองแดงนะครับต่อคดวัดล้อมนะครับเลข code number 122ครับเลข code number 122ครับนี่พี่ นี่ฮะ สวยครับนะสวยนะคัดนะน้องคัดมาให้พี่รับรองนะถูกใจแน่นอนนะครับ นี่ฮะ สวยครับนางปู่ยิ้มนะครับนี่ นะครับองค์ที่3นะครับนะ250 บาท ต่อมาองค์ที่4ครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงมันปูนะฮะนี่ฮะตอกนำเลิกพี่เลข code number 51ครับ เลข code number 51ครับรายการนี้ช่ำๆเลยพี่ นะครับรายการนี้สวยช่ำเลยนี่ โอ้โหพี่นะฮะดูนะครับ นะฮะรุ่นนี้ฮะสวยตาเปล่าเลยครับนะอย่างที่ผมแจ้งนะครับสวยแน่นอนพี่ นี่ฮะ รายการนี้ต่อ9รอบนะครับ250 บาทเช่นเดียวกันพี่นะครับไม่มีที่ไหนถูกกว่าผมแน่นอนนะครับ นี่ฮะจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลยพี่นะครับมีเก็บปลายทางนะมีเก็บปลายทางนะครับสบายใจได้พระแท้แน่นอนนะครับ นี่ฮะ รายการที่4นะครับ250 บาทนะครับเลข code number 51ครับ ต่อไปรายการที่5ครับรายการที่5ครับรายการนี้เป็นเนื้อสตะหลังเรียบต่อโคดวัดล้อมนะครับ เลข code number 23พี่จ๋านะครับเลข code number 23นะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะต่อโคดวัดล้อมพี่นี่ฮะ นี่ฮะ เนื้อสตะโลหะนะครับรายการนี้ก็เปิดมาที่250นะครับ250ยกคู่400 บาทนะครับ สำหรับสายคลาสสิกนะเอาใจพี่สายคลาสสิกนะฮะ ต่อมาเป็นการต่อไปครับเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารครับลงยาจีวรพี่นะครับเลข code number 1โอ้โห พี่จ๋าเลข code number เรียงด้วย นะครับเลข code number เรียงด้วย123ครับ โอ้โห นะครับเลข code number 123ผมก็ลืมดูเลยนะครับลืมดูเลยนะครับ นะฮะโอ้ย123นะครับ นะฮะ123เนี่ยผมขอ300แล้วได้ไหมพี่นะครับขอแยกนะผมขอ300แล้วกันพี่ นะจบให้ผมนะพี่นะ300แล้วกันนะฮะเนี่ยชุดแรกอ่ะชุด250อ่ะผมเลี้ยงผิดชุด250อ่ะมี5องค์นะครับมี5องค์ผมปิดจบไปให้แล้วนะฮะ ต่อไปเป็นชุด300นะพี่ลืมแจ้งนะครับชุด300นี่อันนี้องค์ละ300นะครับ ผมเรียงผิดนิดนึงนะฮะองค์ละ300นะครับ นี่ฮะ300ยกคู่500พี่นะครับไม่ต่างกันนี่ต่างนิดเดียวพี่นะครับ นะฮะต่างนิดเดียวครับนะรายการนี้นะ300ยกคู่250ครับนะเลขโค้ดเบอร์123เรียงพี่ได้สวยๆไปเลยนะครับรายการนี้รายการที่5 ต่อมารายการที่6ครับนี่รายการที่6เลขโค้ดเบอร์45นี่ครับเลขโค้ดเบอร์45รวมกันได้9ครับนี่ รวมกันได้9พี่ตอกน้ำเลิกตอกรวยนี่ฮะ ตอกรวยรอบครับนะเรื่องที่สำคัญด้านหลังนะครับ นี่ครับด้านหลังเป็นหลังแบบพี่ชายนะฮะด้านหลังเป็นหลังแบบนะครับเก็บได้เก็บนะครับเก็บได้เก็บนะพี่ๆนะครับนะองค์นี้ก็300บาทนะครับยกคู่นะครับนะยกคู่500นะครับยกคู่500บาทเนี่ยแบ่งปันพี่นะครับหรือถ้าพี่จะจับคู่องค์นู้นมาคู่องค์นี้นะเดี๋ยวพิเศษให้นะครับนะพี่ลองดูกันแล้วกันนะ เดี๋ยวมาดูกันต่อพี่นะองค์ที่6ครับนะองค์นี้ก็300บาท ไอ้องค์ที่8พี่องค์ที่8องค์นี้ก็300บาทครับ เป็นเนื้อสตะนะครับ หน้ากากอัลปาก้านะครับ เลขโค้ดเบอร์พี่100ครับนะเลขโค้ดเบอร์10นะฮะนี่ นะครับ นี่ฮะ รายการนี้300บาทนะครับ300บาทพี่ นะฮะยกคู่500นะครับยกคู่500ต่อมาเป็นรายการต่อไปครับรายการที่9ครับ รายการที่9เป็นเนื้อมหาชนวนหน้ากากทองทิพย์ครับ เลขโค้ดเบอร์83นะพี่จ๋านะฮะเลขโค้ดเบอร์83ครับนี่ รายการที่9ครับนี่ นะฮะยกคู่500นะครับยกคู่500เอางี้ว่าพี่ ชุดเนี้ย ยกคู่อ่ะผมขอ45พองานหน้ากากเนี่ยยกคู่ผมขอ45พอนะจะงงนิดนึงพี่นะ <laughs> ผมไม่อยากเปิดแพงพี่นะพูดจริงไม่อยากเปิดแพง อยากเปิดแค่แบ่งปันพี่น้องอ่ะนะครับแค่นี้เองพี่นะฮะ นี่มากันต่อพี่นะฮะองค์ที่10นะฮะ องค์นี้เลขโค้ดเบอร์76พี่ นะฮะองค์นี้เลขโค้ดเบอร์76นะครับนะ องค์ละ300บาทยกคู่450นะ เพิ่ม <laughs> อีก50บาทพี่ลองเลือกดูนะบางคนก็ชอบเพียวๆนี่ครับ เดี๋ยวมาดูรายการกันต่อพี่รายการนี้ครับ รายการนี้ <coughs> รายการนี้นะครับไม่มีคู่ <laughs> รายการนี้เป็นเนื้อชนวนครับเลขโค้ดเบอร์5เลขโค้ดเบอร์5พี่เนื้อหาชนวนนะครับปิดแผ่นทอง นี่ฮะรายการนี้นะติดแผ่นปั๊มแผ่นทองลงไปด้วยครับเหมือนตะกรุดอะไรครับพี่ นะครับปั๊มแผ่นทองคำเนี่ย นี่ฮะแผ่นทองคำนะ เดี๋ยวผมดูรายการแป๊บนึง นี่ฮะ เนื้อชนวนมวลสารนะครับนะตอกคดวัดล้อมนะครับหน้าฝังแผ่นทองนี่ครับ หน้าฝังแผ่นทองนะครับให้ดูรายการนี่ รายการนี้ผมขอ350บาท รายการนี้ผมขอ350บาทพี่ปิดกันไปได้นะครับ350บาทพอ นะฮะสวยพี่นะฮะสวยเลย นะครับสวยเลย นี่ฮะ ต่อมาครับแบนน็อกเป็นรายการนี้นะครับ ต่อมาเป็นรายการนี้ครับ รายการที่12ครับรายการนี้ก็350บาท รายการนี้ผมขอ350บาทพี่เลขค้นเบอร์30นี่ฮะลงยาเต็มระบบนี้ นี่ฮะเฮ้ยขอ300พอ ขอ300พี่เอาไปคู่กับ300พอนะครับ อย่างงนะพี่ <laughs> ผมอยากแบ่งถูกเนาะอยากแบ่งถูกพี่เอาไป300บาทพอพี่องค์นี้เอาไปคู่กันเลยเอาคู่องค์ไหนก็พี่ลดลงมาเดี๋ยวผมลดให้ นะครับองค์นี้300นะเลขค้นเบอร์530นะครับนะฮะ ต่อมาขอนอกเรื่องนิดนึงพี่ขอนอกเรื่องนิดนึงนะครับรายการนี้ครับรายการต่อมาครับ รายการที่13ครับรายการนี้เป็นเนื้อนวะฝังเพชรนะครับเป็นเนื้อนวะฝังเพชรฝังพลอยครับ นี่ฮะน่าจะฝังพลอยฝังเพชรผมไม่แน่ใจนี่ครับนี่ครับ เป็นเนื้อนวะโลหะครับจะสวยอย่างนี้เลยพี่ นี่ฮะ คมๆแบบนี้เลยครับไม่ต้องส่องก็สวยเลยฮะ เลขค้นเบอร์51พี่จ๋านะฮะเลขค้นเบอร์51ครับเป็นเนื้อนวะนะฮะ เป็นเนื้อนวะนะฝังพลอย นะครับผมขอ500บาทพอ นะครับผมขอ500บาทพอนะฮะจบให้เลยนะครับรายการที่13ครับ ต่อมารายการที่14ครับ รายการที่14นี้ครับเป็นนำเลิกนะฮะ ฝังตะกรุดทอง3ดอกครับ ฝังตะกรุดทอง3ดอกพี่เลขค้นเบอร์2เอ้ย24นะครับเนี่ยผมดูไปให้ นะฮะเลขโค้ดเบอร์พี่ เลขโค้ดเบอร์นะฮะ24พี่ดูนี่ โอ้โห ท่วมจัดนี่ท่วมจัดนี่ใบรายการนี่ เนื้อตะกั่วหน้ากากทองทิพย์ลงยาแดงหลังเรียบฝังตะกรุดทอง3ดอกโอ้โห นี่ฮะพี่ โคตรสวยนี่ฮะสวยเนี่ย เลขโค้ดเบอร์24ตอกน้ำเลิกนะฝัง3ดอก นะฮะฝัง3ดอก นะครับรายการที่ผมขอแค่600พอ นะครับรายการที่ผมขอแค่600พอพี่นะครับ คัดมานะครับนี่สวยๆไหมพี่โอ้ ในคุยพี่ตอกน้ำเลิกนะ รายการนี้น่าจะเป็นรายการพิเศษนะครับเดี๋ยวผมขอเช็คให้ นะครับนี่ฮะ ถ้าพี่เห็นนะครับพี่ได้เห็นข้างในนี่ครับตอกน้ำเลิกนะฮะ นี่ฮะตอกน้ำเลิกด้านในนะพี่นี่ฮะเห็นไหมพี่เห็นไหม นี่ตอกน้ำเลิกรอบนะฮะ นะครับผมขอแค่600บาทพอพี่จบให้เลย นะครับรายการนี้ขอแค่600บาทพอนะจบให้เลยนะครับ สวยนะสวยสวยสวยนะฮะ นี่ฮะ ต่อมารายการต่อไปพี่นะฮะ รายการที่15รายการที่15กับ16มาคู่กันเลยพี่ รายการที่15กับ16มาคู่เลยนะผมขอเพียงแค่องค์ละ450บาท นะครับผมขอเพียงแค่องค์ละ450บาทรายการที่15เป็นแบ็คทองลายแบ็คทองนะครับเลขโค้ดเบอร์33รายการที่6นะครับเป็นสามกษัตริย์ 3K พี่นะเลขโค้ดเบอร์60นะครับองค์ละ450บาทนะฮะองค์ละ450บาทนะครับยกคู่เพียงแค่ 800พอนะครับยกคู่ผมขอ800พอพี่นะฮะ ช่ำๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ฮะ15กับ16นะครับสำหรับ EP นี้ก็แบ่งปันประมาณนี้ครับพี่ชายนะครับก็16รายการนะครับ16รายการ ชอบถูกใจรายการไหนก็ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับนะอันนี้ผมขออนุญาตเป็นหนึ่งนะผมมีหมวกอุ่นหลวงปู่มาอยู่ประมาณ4องค์นะครับแป๊บนึงนะ เรียงให้นะพี่ นี่ครับรายการนี้ก็เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับนะลงยาสีม่วงเนี่ยเป็นหมวกอุ่นนะครับเจริญสุขนะครับน่าเป็นหมวกอุ่นรุ่นแรกของหลวงปู่บุญมาเลยนะครับก็มีหลงอยู่4องค์พี่ นะครับผมคิดแค่องค์ละ250บาทพอนะครับผมคิดแค่องค์ละ250บาทยกคู่400บาทพอพี่นะครับเลขโค้ดเบอร์35นะครับเลขโค้ดเบอร์35นี่ฮะ ส่วนองค์นี้ครับนะรายการที่17รายการนี้18นะฮะรายการที่8เป็นเนื้อทองแดงมันปูพี่นะฮะเลขโค้ดเบอร์60เลขโค้ดเบอร์60นะครับองค์นี้นะครับลงยาแดงพี่นะครับนะองค์ที่17อันนี้18นะครับ ต่อมา19นะฮะองค์ที่19ครับเป็นเนื้ออัลปาก้าเหมือนกันครับนะแต่เป็นซาตินนะครับนะลงยาฟ้าสวยมากนะฮะเลขโค้ดเบอร์ สักครู่นะครับเลขโค้ดเบอร์74พี่นะครับนะ250บาทแล้วกันพี่นะครับผมเหลือแค่4องค์แล้วนะฮะยกคู่400พอนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับ ต่อมาเป็นเนื้องากระไหลทองหรือเปล่าพี่นะฮะเลขโค้ดเบอร์31หรือเปล่า เลขโค้ดเบอร์31นะครับนี่ เฮ้ย31จริงฮะ นี่ครับ พอพี่250บาทพอพี่นะครับยกคู่400ไปเลยนะครับหมดแล้ว นะครับเหลือประมาณ4องค์ท้ายแล้วพี่นะครับใครปิดได้ก็ปิดมาได้เลยพี่นะฮะหมดแล้วนะฮะแต่ EP นี้ก็ฝากแล้วกันนะพี่นะครับเป็นหลวงปู่บุญมานะครับก็เป็นรุ่น สวยเลยนะครับนะที่ผมคัดมาถือว่าสวยเลยนะครับในราคาเบาๆย่อมเยาพี่นะครับมาแบ่งปันพี่น้องกันนะครับสำหรับ EP นี้ก็ฝากขอบคุณที่ติดตามด้วยนะพี่นะฝากอุดหนุนน้องด้วยนะครับ นะฮะเดี๋ยว EP ต่อไปนะครับเด็ดแน่นอนนะครับนะวันนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะพี่นะขอบคุณมากนะพี่นะขอบคุณครับ